สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุพรรณาแก้วเถื่อน เลขานุการกลุ่มผู้บริหารการใช้น้ำบ้านเขาทราย อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องในวาระโอกาส ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของกรมชลประทาน ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันตัวแทนของกลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานบ้านเขาทราย ขอขอบคุณชลประทานที่มีบทบาทมีส่วนช่วยให้เกษตรกรมีน้ำกินน้ำใช้ ตลอดปี และมีน้ำในการ ทำเกษตร แล้วก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพ แล้วก็มีรายได้สร้างรายได้ให้ครอบครัวในชุมชน ตลอดปีในทางที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ